สวัสดีค่ะ ทราบหรือไม่คะว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ จะเริ่มมีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้ว องค์กรมีการรับมือและเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับข้อกฎหมายนี้หรือยังคะ ถ้ายังตามไปฟังพร้อมๆไมค์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะปรีดาวันพาชัย Project Manager จากบริษัท ไอ เอส เอส Consulting ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลนะคะ ในยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ ข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ค่ะ ในอดีตนะคะ บริษัทไหนบริษัทไหนหรือประเทศไหนที่มีน้ำมันเนาะก็จะเป็นประเทศที่รวยเนาะแต่ในปัจจุบันนะคะ ประเทศที่รวยหรือคนที่มีอิทธิพลเนี่ยเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะๆนะคะ ข้อมูลมาก ดังนั้นทุกองค์กรและทุกบริษัทเนี่ยก็ทราบเหมือนกันนะคะ ก็พยายามจะเก็บข้อมูลต่างๆนะคะบนโลกโซเชียลนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไร ข้อมูลส่วนบุคคลคือตั้งแต่ชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ที่ระบุตัวตนของคุณ อันนั้นเรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลค่ะค่ะ แล้วเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปทำอะไรนะคะ ในด้านบวกนะคะ เขาก็จะเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะ ไปวิเคราะห์ลูกค้าต่างๆ ทำ segmentation นะคะ แล้วก็พยายามพัฒนานะคะ ให้ได้สินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุดนะคะ เพื่อเพิ่มยอดขาย เพิ่มรายได้ของเขานะคะ ค่ะ แต่ทีนี้ในด้านลบนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลที่ ที่ได้ไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาชญากรรมได้นะคะ สามารถ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลต่างๆได้ แล้วก็สูญเสียความเป็นส่วนตัวค่ะ จะเห็นได้ว่า ข้อมูลส่วนบุคคลที่เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะคะ นั่นนำมาถึงพระราชบัญญัติ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ หรือ PDPA ที่ประกาศใช้นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีผลบังคับใช้ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทีนี้ PDPA นะคะ มีกฎ มีกฎ มีบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่ทำตามกฎหมายนะคะ มีทั้งโทษจำและปรับนะคะ รวมทั้งมี โทษทางการปกครองด้วยนะคะ ถ้าสมมติเป็นโทษ จำและปรับทางอาญาเนี่ยนะคะก็คือจำคุกตั้งแต่ หก เดือนจนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ส่วนการปรับหรือทางแพ่งเนี่ยก็ปรับตั้งแต่ ห้าแสน จนถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าโทษเนี่ยก็หนักเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ละองค์กรที่มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ จากทางโซเชียลนะคะ เตรียมตัวรับ รับกับ กฎหมายนี้อย่างไรคะ เอส เอ พี ซี เอ็กซ์ นะคะ มีโซลูชันที่เรียกว่า SAP Customer Data Cloud นะคะ ซึ่งมีฟังก์ชันรองรับข้อกฎหมายในทุกๆมาตราของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ซึ่งมีหัวข้อหลักๆ อยู่ สี่ หัวข้อดังนี้ค่ะ หัวข้อที่ หนึ่ง Consent ตัว Consent นะคะ จะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิด เพศ ช่องทางที่สะดวกให้ติดต่อ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส อีเมล นะคะ สามารถเลือกได้ ติดต่อเรื่องอะไรและกำหนดช่วงเวลาที่สะดวกให้ติดต่อได้ด้วยนะคะ ผู้ให้ข้อมูลจะเซ็น Consent หรือให้ความยินยอมให้กับผู้ควบคุมข้อมูลหรือ Data Control นะคะ เก็บข้อมูลส่วนบุคคลนำไปใช้และเปิดเผยในส่วน Data Controller นะคะ ที่เก็บข้อมูลสามารถ config หรือ set ได้ว่าเราต้องการจะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลลึกในระดับไหน หัวข้อ สอง Version Control เราสามารถเข้าไปดูเวอร์ชันล่าสุดของ Consent ที่ลูกค้าให้ไว้ และมีไทม์ไลน์เป็นประวัติของการได้รับการยินยอมเหล่านั้นด้วย เมื่อเปลี่ยน Term of Service เงื่อนไขนโยบายต่างๆ ในการอัปเดตเหล่านี้ ระบบจะส่งแอปพลิเคชันฟอร์มไปให้ลูกค้าให้ความยินยอมครั้งใหม่แบบอัตโนมัติ ซึ่งการอัปเดตเหล่านี้นะคะ มีการประทับวันและเวลาอย่างชัดเจน จัดเก็บในคลังพร้อมที่จะรับการตรวจสอบเสมอค่ะ หัวข้อที่ สาม Accurate and Enforced Record นะคะ เป็นการเก็บข้อมูลการให้การยินยอมไม่ว่าจะมาจาก Downstream Marketing Sales หรือ Service Application นะคะ ข้อมูลเหล่านั้นจะถูก sync ให้มันตรงกันในทุกส่วน เพื่อเก็บรักษาความยินยอมหรือ Consent ให้สอดคล้องกันในทุกแบรนด์ทุกช่องทางและทุกภูมิภาคในเวลาเดียวกันค่ะ หัวข้อ สี่ นะคะ Self Service Preference Center ผู้ใช้งานสามารถเข้ามาบริหารโปรไฟล์ของตัวเองได้นะคะ ซึ่งอ้างอิงตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ว่าผู้ใช้งานต้องสามารถเข้ามาจัดการข้อมูลได้ด้วยตัวเอง ตามสิทธิเข้าถึงข้อมูลตามมาตรา สามสิบ นะคะ และก็สิทธิในการขอแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรา สามสิบห้า และสามารถเข้ามาปรับเปลี่ยนอัปเดตข้อมูล Privacy ที่ให้ไว้ ทั้งในข้อมูลนโยบายส่วนบุคคลและ Term of Service ได้ค่ะ ทุกวันนี้ทำธุรกิจ ไม่รู้กฎหมายไม่ได้ค่ะ และนี่คือ SAP Customer Data Cloud ที่จะมาช่วยตอบโจทย์นะคะ ในวันที่ข้อมูลส่วนบุคคลได้รับการคุ้มครองเข้มข้นขึ้นค่ะ
จบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับข้อกฎหมายนะคะในเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะหมายเชื่อว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ขณะนี้นะคะ เพียงแค่ทุกคนนะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะผ่านช่องทาง ไอ เอส เอส Consulting YouTube Channel นะคะก็จะได้รับฟังข่าวสารดีๆของ เอ เอส เอ พี Product แบบนี้ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า สาม นะคะ หรืออีเมลมาที่ marketing underscore th at issconsulting dot net นะคะ หรือว่าถ้าอยากได้รับคำตอบแบบว่องไวนะคะ ก็ inbox มาที่ ไอ เอส เอส Facebook Fanpage ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ ไอ เอส เอส Consulting YouTube Channel นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ